หินปูนที่คุณเห็นไม่ใช่แค่เศษหินไร้ค่า มันคือบันทึกแห่งกาลเวลา ที่ฝังรากลึกอยู่ใต้พื้นผิวของโลก บันทึกที่แสดงถึงชีวิตอันเจริญรุ่งเรืองของนอติลอยด์ในยุคที่พวกมันปกครองมหาสมุทร รูปทรงเปลือกที่โค้งงอและเรียบเนียน ดุจงานศิลปะ เป็นตัวแทนของอารยธรรมโบราณที่ไม่ได้ถูกขีดเขียนลงในหนังสือ แต่สลักไว้ในหินปูนที่บรรจุเรื่องราวของพวกมันเอาไว้ คุณพร้อมหรือยังที่จะเจาะลึกลงไปในอดีตของโลกนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่ว่ายน้ำในมหาสมุทรโบราณ แต่ยังเป็นเรื่องราวของโลกที่ยังคงเคลื่อนไหว เปลี่ยนแปลงและบันทึกทุกสิ่งไว้ในชั้นหินปูน ทุกฟอสซิลคือร่องรอยแห่งชีวิต ทุกชั้นหินคือบันทึกของการเคลื่อนไหวของโลก และทุกก้าวที่คุณเดินไปในบ้านท่ากระดาน คุณกำลังก้าวผ่านเวลานับล้านปี ถ้าคุณยืนอยู่ที่นี่ในวันนี้ คุณไม่ได้ยืนอยู่แค่บนผืนดิน คุณยืนบนผืนแผ่นดินที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นทะเล คุณยืนอยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากพลังที่มองไม่เห็น และทุกซากดึกดำบรรพ์ที่พบคือเสียงกระซิบจากอดีตที่บอกเล่าเรื่องราวของโลกที่ไม่มีใครเคยเห็น อดีตของโลกยังคงรออยู่ที่นี่ รอคอยให้ถูกค้นพบที่บ้านท่ากระดาน โลกที่หลับไหลในหินปูน รอคอยให้คุณปลุกให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง